ก็ยังเหลืออยู่ไกลครับโอ้ไกลไกลริบๆพุ่น เขียวๆน้ำยังไปวันนี้ถึงครับ อยู่นี่เหลืออยู่แปลงหนึ่งน้ำ น้ำยังบ่ได้ท่วม ไฮ่นาเด้ครับพี่น้องบ่แม่นหนองน้ำเด้นี่ ไฮ่นาครับ ขณะนี้น้ำได้ทำการยึดครองหมดแล้วครับ จากแปลงนากำลังจะได้เกี่ยวแล้วครับตอนนี้ น้ำได้ทำการยึดครองเรียบร้อยแล้วครับ บ่เหลือข้าวจักต้นแล้วครับ ไกลริบๆพุ่นครับ มีแต่ไฮ่นาหมดครับแถวนี้ ท่วมหมดครับ เหลือแต่อยู่ที่ดอนสูงๆครับ โอ้อยู่รอบๆบ้านตอนนี้ยังเหลืออยู่ครับ ข้างล่างว่านี่ท่วมหมดครับ ครับยึด สูงๆครับเหลืออยู่ แถวนี้โดนหมดแล้วครับ โดนน้ำยึดครองหมดแล้ว ความเสียหายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ บ่มีการ เยียวยารักษาได้แล้วครับ เพราะว่าน้ำขังมานี่ สี่มือห้ามือแล้วครับ บ้านโคกสว่างโพนวิสัยหนองคายครับผม อัปเดตสถานการณ์ครับ จังใดก็เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนครับผม สู้ๆ เดี๋ยวก็ผ่านไปครับ